กรุงเทพมหานครเช้านี้คุณภาพอากาศได้รับการตรวจวัดและสรุปผลว่า PM 2.5 ยังคงอยู่ในช่วงที่ปลอดภัยและไม่เกินมาตรฐานซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับชาวกรุงที่ต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่นละอองในช่วงเวลาที่ผ่านมาการลดลงของมาตรฐาน PM 2.5 นี้เป็นผลของการร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและการปฏิบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในการควบคุมคุณภาพอากาศ แต่ที่นี้มีเรื่องที่อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดความคิดเห็นแตกต่างกันได้คือการวัดและตรวจสอบคุณภาพอากาศมีคนเชื่อว่าการวัด PM 2.5 ตามมาตรฐานที่กำหนดไว้นั้นอาจจะไม่เหมาะสมกับสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่ทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามาตรฐานนี้อาจจะไม่สามารถแสดงถึงความเป็นจริงในบางพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณภาพอากาศในบางพื้นที่อาจจะไม่ดีขึ้นได้ตามที่คาดหวัง และนี่เป็นสิ่งที่เราเห็นว่าควรจะมีการพูดคุยและพัฒนาต่อไปเพื่อให้มีการปฏิบัติตามมาตรฐานที่เหมาะสมกับสภาพอากาศของแต่ละพื้นที่และให้ความสำคัญกับการควบคุมคุณภาพอากาศให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องคุณเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมหรือไม่มาร่วมพูดคุยกันได้เลย